นี่เป็นกระบอกพ่นไฟนะครับ ส่งมาก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากนะครับ ขอแกะแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ดีไซน์นี้หายากมากนะ กว่าจะหาเจอนะ ก็เลยรีวิวแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ มาเป็นแบบไหนได้อะไรมาบ้างเนาะ อันนี้เป็น USB Type C กับ A เนาะ ใส่อะแดปเตอร์ แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ถือว่างานภายนอกอะค่อนข้างโอเคนะ ก็ยังมีน้ำหนักนะ ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะ ออกแนวเหล็กๆ อัลลอยนะครับ แบบนี้ แกะออกมามีอะไรยังไงบ้าง อ๋อ เขาให้หลอดอย่างนี้มาเลยนะ นี่ พันมากับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ให้ดูเป็นละเอียดเลยนะครับ ว่าได้มาเป็นแบบไหนเนาะ ถ้าใครโอเคกับราคาก็ลุยนะครับ มันไม่แพงนะ เพราะเกรดของเล่นนะครับ เราเอาไว้เล่นกับปืนเจลนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ท่ออย่างเงี้ยนะครับ ปืนเจลปกติมันก็จะเป็นท่อพลาสติกอย่างนี้แหละ ใสๆนะครับ แต่ผมชอบรูปทรงมันตรงนี้ไง มันมีเขี้ยวตรงนี้ด้วยนะครับ มีเขี้ยวตรงนี้ด้วย มิติการมองก็จะเป็นอย่างนี้ มิติแสงผมเดาว่าแสงมันน่าจะทะลุออกมาแถวๆเนี้ยนะ ที่เขาเซาะร่องไว้ มันใช้ตัวจับเซ็นเซอร์นั่นแหละนะครับ พอเราเปิดสวิตช์เสร็จแล้วมันก็ต้องผ่านข้างในนี้ โอเค มันก็ทำมาโอเคอยู่นะ ทดสอบเซ็นเซอร์นะครับ นี่ ข้างๆนี่ก็จะมีไฟออกมาข้างๆด้วยนะครับ นี่ อย่างนี้ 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 โอเคนะ เวิร์กนะ เวิร์กนะ ทรงนี้สวยๆนะครับ ขนาดเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ปึ๊บ ประมาณ 11 เซนติเมตรนะครับ ข้างเส้นผ่าศูนย์กลางก็ 3.5 ประมาณนี้นะครับ 3.5 ฝั่งนี้ก็ประมาณ 2.5 ครับ นี่ขอใส่กับตัวสกา H ตัวนี้นะครับ MK17 งานนี้เป็นเจลบัสเตอร์นะครับ เป็นงานเกรดสุดยอดยี่ห้อที่ผมเคยรีวิวไว้ในช่องแหละ นี่